ดูครับทุกคน ดูไอ้สองตัวเนี่ย มันไม่อายเลยเนี่ย มันทำอะไรต่อหน้าพ่อเนี่ยฮะ พี่เป๋าตุงเด็กอ้วนนะครับ นี่น้องพลอย น้องพลอย เอาเข้าไป บึดจำบึด บึดจำบึด ไม่น่าเห็นวิ่งไล่กัน ลองดูสิ พ่อจะไม่ห้ามไม่แยก จะติดไหม เพราะเป๋าตุง พี่เป๋าตุงของเรา featuring กับ เห็นน้องมีตังเด็กแสบ ไม่รู้กี่รอบแล้ว ไม่ติดสักที พัน สีของไอ้พี่เป๋าตุง ก็เลยไม่ได้ ได้แต่ของพี่มีทอง พันนอร์มอน พันของพี่เป๋าตุง ก็อยากได้อยู่นะครับ แต่มันไม่ติดน้องมีตัง มันไม่รู้ว่า ไอ้ตัวไหนเป็นหมันกันแน่ เป๋าตุงแล้วมีตัง เพราะมัน featuring กันไม่รู้กี่รอบแล้ว เห็นไหมครับทุกคน นี่ลองมาดูเป็น น้องถุงเงินไม่ใช่ น้องพลอยดูสิ ถ้าเกิดไม่ติดเนี่ย ก็แสดงว่าเป๋าตุงเป็นหมัน ครับผม ก็ประมาณถ้า featuring กันเนี่ย 16 วัน ถ้าติดนะครับ 16 วันตัวอ่อนเขาก็จะออกมาจาก รู จากช่องเขา ครับผม เดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวมันผิดกฎ จากรูจากช่องเขาแล้วก็ไต่มาที่กระเป๋าหน้าท้อง ครับผม 16 วันตัวอ่อนจะไต่มาที่กระเป๋าหน้าท้อง แม่เขาจะเลียกระเป๋าหน้าท้องไว้ สัตว์พวกนี้จะมีกระเป๋าหน้าท้องนะครับ ครับผมตัวอ่อนจะไต่ออกมา จาก รูก้นนะครับ รูทวาร เขาจะมีรูเดียวนะครับ สัตว์พวกนี้ จะมีอยู่รูเดียว ไต่เข้ามาอยู่กระเป๋าหน้าท้อง ได้ประมาณ2 เดือน 2 เดือนกว่า ตัวเล็กก็จะออกมา เหมือนเด็กแฝด2ตัวน้อง ทับทิมกับน้องหงหยกเลยครับ ก็จะกินนมแม่จนโต ตั้งแต่ 16 วันถึง 2 เดือน พอ 2 เดือนกว่าก็ เราก็เลี้ยงเอาออกมาช่วยป้อนนมได้แล้ว ครับผมมันน้องของหยกน้องทับทิมตอนนี้ ผมก็ป้อนนมอยู่ ให้เพื่อนได้ดูกันครับ พอลุ้นเนี่ย ไม่ห้ามเพราะอยากได้พันธุ์ของเป๋าตุงอยู่พันธุ์โมซาอิ พันธุ์นี้ ราคาก็ ค่อนข้างแพงนะครับ โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ